ข้อสองนี้ให้นักเรียนใส่ดูของตัวเองด้วยนะคะ ดูของตัวเองด้วย ให้เขียน T F หรือ D S D S ก็คือ doesn't say จากเรื่องเมื่อกี้เนี้ยมันไม่ได้กล่าวเลย ไม่มีอยู่ในนี้เลยนะคะ ก็ก็ใส่ D, D S ลงไป เขาบอกว่าข้อหนึ่ง Wall-E live on earth true or false หรือ D S Wall-E live on earth หนังเรื่องนี้ เป็นไงคะ on earth มันอยู่บนโลกไหม I live on earth ไหม Wall-E T
T
F หรือ D S ตอบมาตอบผิดไม่ว่ากันตอบถูกก็ได้แต้มนะ
อืมอืมเออหนูว่า T
อ๋อนิรชาตอบอะไรคะ
T ค่ะ
T เก่งมากนิรชาไปหนึ่งแต้มอ่าพยายามทำให้ได้นะ นิรชา
ขอบคุณค่ะ
นิรชาเดี๋ยวหาเลขที่ก่อนอ๋อเจอแล้วสองแล้วนะวันนี้ ต่อไป number two เนี่ยค่ะ เขาบอกว่ามันอยู่ human live have earth because polluted ต่อไป number two Wall-E is very clever ใครอยากตอบ Wall-E is very clever
ดี เอส หรือเปล่าคะ
ยี่สิบตอบ D S เก่งมากลูกเขาไม่ได้บอกนะ บุตรศศิการยี่สิบบุตรศศิการหนึ่งแต้ม เยี่ยม number three ใครตอบและห้ามตอบนะ Terminator two was directed by James Cameron ใครเอาดี
ทีค่ะ
ยี่สิบเอ็ดตอบเลยคะ
ทีค่ะ
T เก่งมากลูก เจมส์คาเมรอนเป็นคนสร้างเห็นไหมคะ เป็นคนสร้าง ยี่สิบเอ็ด ปริยากร หนึ่งแต้ม โอเค next ใครตอบและห้ามตอบนะ number four The T one thousand appear in Wall-E
False ค่ะอาจารย์
สิบแปดตอบ เมื่อกี้สิบแปดยังไม่ได้ตอบเนาะ ตอบอะไรคะ
False ค่ะ
False เก่งมาก เขาไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้ปรากฏอยู่ในนี้นะคะ ไม่มีเลยเห็นไหมคะ ไม่มีมาจากอนาคตค่ะ false อ่าเอ่อธันวรัตน์หนึ่งคนใครตอบแล้วห้ามตอบนะสิบเก้าสิบเก้ายี่สิบตอบแล้วยี่สิบเอ็ดตอบแล้วนะห้า The T eight hundred mission is to destroy Earth ข้อเก้าเลขที่เก้าตอบ F F อ่าดีมากเมธาสิทธิ์อันหนึ่งแต้ม พิมพ์ก็ได้นะครูมองเห็นนะ เพราะว่าครูเข้าสองเครื่อง Number six Bicentennial Man cost a lot of money to film.
Number six ตอบอะไรดีคะ ใครอยากตอบ ห้ามซ้ำห้ามซ้ำ ตอบผิดไม่ว่า ตอบถูกได้แต้ม Number six
ดี เอส หรือเปล่า
ใครตอบเมื่อกี้ยี่สิบเก้าใช่ไหมคะยี่สิบเก้าตอบอะไรคะ
อ๋อ
ดีเอส
ดี
เก่งมากยี่สิบเก้าหนึ่งแต้มค่ะ วันวิสา นักเรียนค่ะแต้มที่จดให้เนี่ยมันมีค่ามากเลยนะ จะบอกให้ อ่า ต่อไปข้อเจ็ดก็บอกว่า Bicentennial Man is a computer animation animate science fiction film. Yes or no? True, false? D S ใครตอบแล้วห้ามตอบ คนอื่นตอบบ้างเร็ว ใครอยากตอบ อ่า ถ้าไม่มีใครตอบตอบว่า มีไหมคะ ข้อนี้มีไหม ไม่มี ฉะนั้นข้อนี้เป็น false ค่ะ เขาไม่ได้กล่าวนะ ไม่มีนะคะ ไม่มี เห็นไหมคะ เป็นดราม่านะ science drama ข้อแปด Andrew has got a family of his own. Andrew คือหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ Andrew has got a family of his own มีไหม มี family ไหม ไม่มีใครตอบหนึ่งสองสามอ่ะ ไม่มี ไม่ได้กล่าวไว้ D S โอเค good ต่อไป next นักเรียนดูข้อ ข้อนี้ขอข้ามนะข้อสามอ่ะ เล่นดูดูข้อสี่ ข้อสี่ sound effects effects รู้เนาะ sound effect นะ แล้วก็อะไรคะ ตัวที่สองอ่า gripping plot ตัวนี้แปลว่าอะไรใครทราบไหม sound effect ไม่ต้องแปลละมั้งรู้เนาะ gripping plot แปลว่าอะไรลูก ใครทราบบ้างเขาอะไรคะ
คือ จากที่หนูหามันได้หลายความหมายค่ะอาจารย์แบบว่าที่มีไข้หวัดใหญ่น่าสนใจโลดโผน
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแค่คำว่า gripping
Gripping plot มันต้องมันต้องรวมกันด้วยสิ มันแปลว่า เค้าโครงเรื่องค่ะ เค้าโครงเรื่องน่าสนใจ gripping plot นะคะอ่าตอนนี้เรากำลังพูดเกี่ยวกับฟิล์มนะคะหนังนะคะ special effect โอ้อันนี้รู้เลยเนาะ รู้ใช่ไหม เทคนิคพิเศษเนาะ special นะคะ excellent cast excellent cast cast ที่เราพูดกันนะ excellent cast ก็คืออะไรคะ นักแสดงยอดอะไร
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม นักแสดงยอดเยี่ยม Computer Animate เอ่อเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ในการสร้างเนาะ Blockbuster Blockbuster ภาพยนตร์ที่ทำไมคะ ภาพยนตร์ที่มีอะไรคะ อ่าภาพยนตร์ที่ที่ทำไมคะ ที่เป็นไปได้มากกว่าการทำภาพยนตร์นะคะ blockbuster อ่ะโอเค นักเรียนดูข้อหนึ่ง make film more exciting มันทำให้หนังเนี่ย ดูตื่นเต้นมากขึ้น มันน่าจะใช้คำว่า
อืม Sound Effect กับ Special
นิรชาตอบอะไรคะ
Sound Effects กับ
sound effect กับอะไรคะ
Special Special Effects
special effect ถูกต้องหนึ่งแต้มนิรชา เก่งมากนะ ใช่ค่ะ sound effect มันทำให้หนังดูบุบบุบบุบตื่นเต้นมากเลย ต่อไป number two the films keep us on the edge of our seats หนังเนี่ยมันทำให้เราเป็นไงคะ นั่งอยู่แต่ขอบเก้าอี้เลยมันเป็นไงลูก มันเป็นไงคะ
Gripping plot หรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
Gripping plot
Gripping plot ลองดูเนาะ เก่งมาก โอ้หนังเรื่องนี้มันเป็นเค้าโครงเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยทำให้เราอุ้ยนั่งอยู่แต่ขอบเก้าอี้นี่แหละลุ้นอยู่นั่นแหละ ถูกต้องเมื่อกี้ใครเนี่ย
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้า yes อาทิตยา เออ ต่อไป number three Shrek ไอ้ตัวนี้รู้จัก Shrek ไหมไอ้ยักษ์เขียวอะเคยเห็นไหมยักษ์เขียวในโรงหนังอะ
เคยค่ะอาจารย์
เออไอ้ตัว Shrek ตัวเนี้ยค่ะ Shrek is จุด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  film children love it เป็นหนังยังไงคะ
คอมพิวเตอร์แอนิเมท
ข้อเก้าเออเลขที่เก้าตอบเลยนะ
คอมพิวเตอร์แอนิเมทครับ
Computer Animate ถูกต้อง ไอ้ Shrek ยักษ์เขียวอะค่ะ มันเป็นอ่าเดี๋ยวให้คะแนนก่อน เมทาสิทธิ์หนึ่งแต้มมันเป็นการ์ตูนที่สร้างมาจากคอมพิวเตอร์ animate ใช่ ยักษ์ตัวเขียวๆเนาะเหมือนตัวมันจะนิ่มๆเนาะแต่มันเป็นยักษ์แนวแนวที่เอ่อครูก็ไม่ได้ดูหรอกแต่ครูรู้ว่ามันเป็นเรื่องยักษ์เขียว ที่มันอยู่กับเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ อยู่กับครอบครัวหนึ่งต่อไป number four the film is great it will be อะไรคะ
ตอบซ้ำได้ไหมคะ
อ่ะสิบเก้าตอบว่า
Blockbuster ค่ะ
blockbuster อ้าวตามครูมาทำไมเนี่ย อ่า เก่งมาก blockbuster
ขอบคุณค่ะ
นิรชาหนึ่งแต้มนิรชาวันนี้สี่แล้วนะ โอเค number five อันนี้ไม่ต้องเลยครูรู้เลย น่าจะเป็นอะไรคะ In anime film they use a lot of sound effect and special effect ถูกต้อง มันจะมี sound effect เยอะเลยนะ animate ต่างๆ ฉะนั้นสุดท้ายก็เป็น excellent cast นะ with an excellent cast a great director film is success ถ้านักแสดงที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ผู้กำกับเยี่ยมๆเนี่ยหนังนั้นจะประสบความสำเร็จ success success แปลว่าประสบความสำเร็จอ่ะเติมของตัวเองเติมอย่าง เติมให้เรียบร้อยค่ะ เติมให้เรียบร้อย ครูพูดเร็วมากเลยวันนี้อ่ะต่อไป เติมอย่างเติมอย่าง next นะ จดนะจด short note นะ number five number five เขาบอกว่า win star direct release release แปลว่าอะไรลูก compose by ไอ้ compose play release แปลว่าอะไรจำได้ไหมจำได้ไหม
ปลดปล่อยค่ะ
ไม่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  release แปลว่า วางจำหน่าย วางจำหน่ายจ่ายแจกขายอะค่ะ วางขายอะค่ะ compose แปลว่าอะไรลูก compose
ประกอบด้วย
อ่าเรียบเรียงก็ได้ แต่งขึ้นก็ได้ประกอบด้วยก็ได้นะ play ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเล่น แปลว่าอะไรลูก เคยวันนั้นบอก play แปลว่าอะไรคะ แสดงเนาะแปลว่าแสดง win รู้เนาะเอ่อนักเรียนดูข้อ ข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่า Dark Knight แปลว่าอะไร หนังเรื่องนี้เคยได้ยินไหม Is the sequel The Batman Begins Christopher Nolan Nolan ทำอะไรคะ and co-wrote
เอ่อ คอม
อะอะไรนะอะไรนะ
คอมโพส
compose ไม่ใช่ อะไรคะ
Direct
ไดเร
ได้เลย
เหรอครับ
กค่ะ
ค่ะ
สามสิบห้าตอบเลยนะ
ไดเรกค่ะ
สามสิบห้าตอบ direct เก่งมากสามห้าหนึ่งแต้มเขาบอกว่าหนังไอ้นี่นะค่ะ เริ่มมาจากไอ้เจ้าเนี่ยค่ะ เป็นคนกำกับ แล้วก็ co-wrote co ตัวนี้มาจาก coordinate wrote คือแปลว่าอะไรลูก
เขียนค่ะ เขียน
เขียนเพิ่ม เป็นคน cover เป็นคนเขียนเพิ่มเติมนะกำกับเขียนเพิ่ม Christian Bale and Heath Ledger ทำอะไรคะ in it น่าจะเป็นอะไรคะ in it คำว่า
เพล ย์ค่ะ
เอ
สามสิบห้าตอบเลยนะ
เพลย์ค่ะ
ไม่ใช่ อะไรคะ เฉลย star star นะเป็นเอ่อเป็นนักแสดง star ในในเรื่องนี้ star นะ star ต่อไป next number three Chris Christian Christian ทำไมคะ Batman
เพลง
ปิยากร
เพลง
play เก่งมาก play Batman ปิยากรหนึ่งแต้ม He was excellent เขาบอกว่า Hans Zimmer and James Newton Howard สี่อะไรคะ อะไร music
Compose ค่ะ
ธันวรัตน์ตอบ compose ไม่รู้ใช่ป่ะนะ ถูกต้องธันวรัตน์หนึ่งแต้มอ่าธันวรัตน์สี่แล้วนะ The music for the film ข้อห้าอะไรคะ
Release Release
วิทยาตอบเลยนะ
Release
Release ถูกต้อง วางในปีสวางจำหน่ายในปี สองพันแปด สุดท้ายก็ไม่ต้องเลยค่ะ The film นี้ won ค่ะ ได้รางวัลออสการ์ในปี สองพันเก้า สองรางวัลเลยนะ next ข้อหกขอข้ามนะ ข้อหกข้ามนะเจ็ดเจ็ดก็ขอข้ามไปไปดูข้อข้อนี้อยากให้ฟัง แล้วนักเรียนลองเติมนะว่าใครจะเติมข้อไหน ลองฟังดูนะคะ อ่าลองฟังนะ
Dear John, my favorite film is The Dark Knight. It is a brilliant action-adventure film. It was directed by Christopher Nolan. It stars Christian Bale as Batman, Heath Ledger as the Joker, and Aaron Eckhart as Harvey Dent. The film is about Batman, who has to fight a very dangerous criminal called the Joker. This film is a very exciting film, and it has great action scenes, brilliant special effects, and fantastic acting. Don't miss it. Rico.
อ่า Dear ใครคะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวใครอยากตอบข้อนี้เตรียมนะ ใครอยากตอบข้อนี้เตรียมนะ เตรียมนะ อ่ะพร้อมนะ ฟังอีกรอบนะ
Dear John, my favorite film is The Dark Knight. It is a brilliant action-adventure film. It was directed by Christopher Nolan. It stars Christian Bale as Batman, Heath Ledger as the Joker, and Aaron Eckhart as Harvey Dent. The film is about Batman, who has to fight a very dangerous criminal called the Joker. This film is a very exciting film, and it has great action scenes, brilliant special effects, and fantastic acting. Don't miss it. Rico.
Dear ใครคะ
ตอนหรือเปล่าคะ
Dear John อ่าเติมเองนะ Dear John My favorite film is The Night The Dark Knight It is a brilliant ข้อหนึ่งเติมอะไรลูก
Dear John, my favorite film is The Dark Knight. It is a brilliant action
อะไรคะ
Action ค่ะ
Action เก่งมาก action นะ action ข้อแปดของหนูในในหนังสือนักเรียนเติมเลยนะคะ ตัวไหนที่หาย อันนี้เราทำพร้อมกันนะ ต่อไป action ต่อ
adventure film. It was directed by Christopher Nolan. It stars Christian Bale as Batman, Heath Ledger as the Joker, and Aaron Eckhart as Harvey Dent.
เติมเลยคะ ข้อสอง
Acting
นี่ใช่ไหมคะ acting หรือ
As ครับ
exam
Acting ค่ะ
acting ไม่ใช่อะไรคะ
As ครับ As the Joker
ข้อเก้าเอ่อเลขที่เก้าตอบเลยนะ ตอบ as เมื่อกี้ข้อแรกใครตอบนะ เลขที่อะไร
ยี่สิบเก้าค่ะ
อ่ะยี่สิบเก้าหนึ่งแต้ม เมื่อกี้เก้าหนึ่งแต้ม อ่า ดีมาก as อ่ะต่อต่อต่อ
The film is about Batman, who has to fight a very dangerous criminal called the
อ่าสามอะไรคะ ทันไหม อ่าไม่ทันเอาใหม่
Joker. This film is a very exciting film, and it has great action scenes, brilliant special effects, and fantastic acting. Don't miss it. Rico.
ข้อสามใครได้ ข้อสี่ใครได้
Criminal ข้อสี่
ข้อสี่เลขยี่สิบเก้าตอบเลยนะ
ใคร Criminal
criminal เก่งมากเลยยี่สิบเก้าหนึ่งแต้ม เออ ห้าใครได้
อายาค่ะ
อายาตอบว่า
Exciting ค่ะ
exciting ใช่ไหม เก่งมากอายาหนึ่งแต้มหกใครได้
ข้อสามตอบภูหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะ
ข้อสามตอบภูหรือเปล่า
ข้อสามตอบหูใช่ไหมอ้าวเมธาสิทธิ์เอาข้อนี้ เก่งเยี่ยมเลย เมธาสิทธิ์หูดีมากเลย เหลือหกกับเจ็ดหก
เอ่อ sense หรือเปล่าคะ sense
ซีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเจ็ดใครเอา
Acting หรือเปล่าคะ
อ่ะยี่สิบตอบเจ็ดแล้วก็เมื่อกี้นี้ใครตอบอ่าใครตอบหกนะ
อายาค่ะสามสิบสี่
อายาอายาตอบนี่นะอ่ะครูลองเติมให้ ถูกต้องอ่ะได้ทั้งคู่ค่ะ เมื่อกี้นี้อายาบวกหนึ่งแล้วใครคนนั้นเมื่อกี้เนี้ย
บทศศิการหรือเปล่าคะ
บุษสิการบวกหนึ่งโอเคนักเรียนค่ะนักเรียนก็สามารถเติมของตัวเองได้นะคะ ฉะนั้นในหนังสือของตัวเองอ่ะข้อหนึ่ง is อะไรคะ is อะไรคะ นี่นี่นี่ is อะไรคะ
The Dark Knight
อ่าเติมเลยค่ะ The Dark Knight นะ The Dark Knight เติม is is a อะไร Brilliant เติมค่ะ Brilliant film เติมเองนะครูจิ้มไปดูแล้วนะ It was directed by นี่ค่ะ Christopher Nolan นะคะ เติมเองนะ It star นี่ค่ะ Christian Bale and Batman นี่เติมเติมลงไป The film is about about อะไร about อะไร Batman เติมนะ เติมนะ The film is is เลยคะ The film is อะไร Very exciting เติมเองนะคะ And it has great great อะไร Action sense brilliant นะเติมสุดท้าย don't อะไรคะ Don't miss it แล้วคนที่เขียนเขียนอ่าตัวนี้ตอบก็คือ Rico นะคะ Rico อ่าเติมของตัวเอง ให้เวลาเติมคุณนับหนึ่งถึงห้าในใจ เติมนะ อ่ะ เสร็จแล้วบอก เสร็จแล้วบอก โอ้ยเหลืออยู่สองนาที ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเจอกันคาบลูกเสือ อ่ะ ขอ ขอไปดูตรงนี้ค่ะ นักเรียนดูข้อนี้ค่ะ นักเรียนก่อนจะไปจากกัน เดี๋ยวเราเจอกันคาบลูกเสือ ขอให้นักเรียนรู้จักคำสองคำนี้ค่ะ คำสองคำนี้นะคะ เดี๋ยวครูขอขอแชร์ ขอแชร์ใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนะคะ วันจะให้ดูคำสองคำนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคาบ นี่ค่ะ ชีตนี้เป็นชีตที่ครูเอาให้หนูอยู่ใน classroom มันจะมีคำสองคำคำว่า active voice กับ passive voice นะคะนักเรียนจำไว้นะ active voice เนี่ยเป็นประโยคที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆ คือประโยคที่ที่เป็นอะไรคะ ที่เป็นเรียงประโยคเป็นประธานนะคะ ตามด้วยกริยา ตามด้วยกรรมนะ เอส วี โอ นะ เอส วี โอ เป็น active voice นะคะ active voice ที่ที่เรียงแบบประธานกริยากรรมนะ เช่น ฉันกินข้าว ฉันประธาน verb กริยา O object ก็คือข้าวกรรมนะคะ ทีนี้แต่ถ้าเป็น passive voice ฟังนะ passive voice เนี่ยเราก็จะพูดว่าข้าวถูกฉันกินนะคะ เหมือนเหมือนประโยคสองประโยคนี้แม่ตีฉันกับฉันถูกแม่ตีนะคะ แม่ตีฉันเป็น เอส วี โอ แม่เป็นประธาน V คือตี verb ฉันเป็น object ถูกตี แต่ถ้าเป็น passive เราจะพูดว่าฉันถูกแม่ตีนะคะ เราจะเน้นที่ผู้ถูกกระทำก็คือเราจะเอา object ขึ้นมาก่อน object มาเป็นประธาน แล้วตามด้วยกริยานะคะ แล้วตามด้วย subject กลับไปอยู่อยู่หลังนะคะ หรือถ้าเราจะพูดว่ามันคือประโยค passive voice passive voice ก็คือ รูปประโยคที่ใช้อะไรคะ verb to be นะ verb to be นะคะ บวก verb สามนะคะ ตามเอาครูใช้พูดนี่นะ ตาม by ค่ะ ขอโทษนะตาม by ค่ะ แต่ตาม by เนี้ย ขอวงเล็บนิดนึงค่ะ ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วเรียนฟังครูนะ action โอ้ active voice คือประโยคที่เป็นอะไรคะ เป็นรูปประโยคที่ ที่อะไรนะ เอช วี โอ ประธานกริยากรรม เรียงประโยคแบบนี้เลยค่ะ ที่เราเจอกันบ่อยๆ แต่ถ้า passive voice เราจะใช้เอากรรมมาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วเอาประธานไปเป็นกรรม เอากรรมมาเป็นประธาน เอาประธานไปเป็นกรรมนะคะเขาเรียกว่า S O V S นะคะ แล้วรูปประโยคของ passive voice เราใช้ verb to be verb สามตาม by verb to be verb สามตาม by by เนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ โอเคไหม ขอให้ดูแค่ตรงนี้ค่ะ แม่ตีฉัน ฉันถูกแม่ตี ประโยคสีน้ำเงินคือ active voice ประโยคสีน้ำตาลคือ passive voice สองประโยคนี้สังเกตว่าประโยคแรกแม่เป็นประธานตีเป็นกริยากรรม ใครได้ศึกษาตัวนี้แล้วจะเห็น เราเรียกว่าประโยค active voice ส่วนประโยคที่เป็น passive voice ก็คือเราจะเอาฉันมาเป็นประธานฉันที่ถูกตีนะคะเป็นประธาน เป็นกรรมมาเป็นประธาน ส่วนแม่ถูกแม่ตีนะคะ ตีเป็นกริยาหรือเราเรียกว่า passive voice โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันคาบลูกเสือ ตอนนี้กินมาสองสองนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคาบลูกเสือ ห้ามขาดนะ ใครขาดจะไม่รู้เรื่องเลยเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หยุดแชร์ก่อนอ่ะเดี๋ยวขอแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งวันนี้เข้าสามสิบห้าเอาเข้าสามสิบไม่ไม่ใช่เข้าสามสิบสามคนเองใครขาดไม่รู้ ใครขาดเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะหนึ่งอยู่สองอยู่สามอยู่สี่อยู่ห้าอยู่หกอยู่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามหายสิบสามหายค่ะชนิกรไปไหนใครทราบบ้างสิบสามหายสิบสี่อยู่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าหายค่ะ มุกดาภาไปไหนยี่สิบห้าหายค่ะ อ่ะโอเค แคปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันคาบลูกเสือนะคะครูเช็คเวลาเรียนนะคะคาบลูกเสือก็เช็คนะคะ เช็คให้โอเค.